สวัสดีพี่น้องป้องไปสวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังด้วยพี่น้อง อันกฐินอยู่บ้านเนาะอยู่บ้านมันนี้ก็สิมีอันโทรมาจากโรงพยาบาล อันคุณพี่ผู้หวังดีเนาะพี่น้องเพิ่นผู้ใจดีเพิ่นเสียวเสื้อผ้ามาให้กฐินนี่พี่น้องเสื้อผ้าเสื้อผ้า บัดนี้เพิ่นไปโรงพยาบาลเพิ่นติดต่อกฐินบ่ได้เพิ่นไปหาพยาบาลอยู่โรงพยาบาลพี่น้องก็โทรมาว่าเฮ็ดจังไดจังสิได้พ้อกันจังซี่นะมันกฐินอัดคลิปอยู่ก็บ่ได้ออกไปเพราะว่ามอเตอร์ไซค์คันที่ขี่ได้มันพยาบาลก็ขี่ไปแม่นบ่ล่ะ มันพยาบาลก็ติดเคสด่วนก็บ่สามารถพาเพิ่นมาได้พี่น้อง เพิ่นก็นำทางมาฮอดบ้านเอื้อมาฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิ่งที่พบเด้อบัดนี้เต็มถุงพี่น้องเสื้อผ้าอาภรณ์พี่เต็มถุงเด้อสิเปิดให้เบิ่งมันเป็นจังไดพี่น้อง พี่ใจดีเนาะครับพี่น้องโอ้ยพี่พี่พี่น้องมีแต่เสื้อยี่ห้อเด้พี่เสื้อยี่ห้อนี่เพิ่นเอามาเป็นคู่เป็นคู่เนาะพี่น้องสองตัวนี่เป็นคู่เป็นคู่เสื้อยี่ห้อนะคะพี่น้อง อืมยังว่า เออนี่ยี่ห้อนี่ล่ะนี่นี่เบิ่งเอา <laughs> ยี่ห้อนี่เด้อพี่น้องอืม นะคะ นี่มีตัวงามเด้อพี่น้องนี่ที่ใส่อยู่นี่ก็เสื้อเพิ่นเนี่ยนี่มันเป็นเสื้ออย่างเงี้ยเพิ่นเอามาให้นะพี่น้องเนี่ยหลายตัวมากเลยนะนี่เพิ่นเอามาให้เป็นเสื้อคู่เนาะพี่น้องเออก็มีสีแดงนี่เพิ่นไว้แต่ตุ๊จีนแล้วว่านี่พี่น้องนี่นี่ เออจะเบิ่งเด้อนี่ยี่ห้อหยังนี่เบิ่งเอาพี่น้องโอ้ยแบบดีแบบ แบบกฐินก็ดีใจเนาะเพราะว่าเป็นไม่ไม่ซื้อเสื้อนานแล้ว ไม่เคยได้ซื้อเสื้อนานแล้ว ตั้งแต่กฐินหลายปีแล้วพี่น้องไม่เคยได้ซื้อเสื้อใหม่ส่วนมากกฐินก็ใส่เสื้อ เสื้อเสื้อหยังเทียนเสื้อยี่ห้อก็ใส่ได้ดนหมดล่ะมันก็บ่ค่อยได้ซื้อเสื้อใหม่มันอยู่นำอุทุมพรเฮาก็บ่ได้ไปใส่บ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเห็นบ่นี่ มีแต่ตัวที่สวยนะพี่น้อง อืม บัดนี้เพิ่นก็มีชุดตัวใหญ่ตัวหยังนำมาว่าไปให้พ่อให้น้องให้หยังนะพี่น้องก็ที่ก็จะเอาไปให้เด้อค่ะให้แม่ให้หยังนะมันก็สิมีตัวใหญ่นำพี่น้องมีแต่ตัวงามๆเด้พี่น้องเนี่ยเนี่ยเสื้อนะคะอย่าเพิ่งไปไหน อยู่ในนี่แห้งแห้งใหญ่คักบัดนี้จะเบิ่งจะเบิ่ง เดี๋ยวจะเทออกมาให้ดู เต็มกระเป๋าพี่น้องว้าวนะคะ เนี่ยเพิ่นว่าฝากไปให้แม่เด้อตัวใหญ่นี่เพิ่นว่านี่ให้แม่แม่ก็สิมาบุญเดือนสามนี่พี่น้องนี่เสื้อยี่ห้อนี่ เนี่ยเสื้อยี่ห้อนี้ทั้งนั้นเลยเด้อพี่น้องเห็นว่าเออนี่ให้แม่นะคะเออมันก็ฝากตัวได้ใหญ่ให้แม่ตัวได้อันนั้นก็ให้น้องนะคะ พี่น้องนี่นี่นี่ แบบมีแต่สีงามๆพี่น้องมีแต่ตัวงามๆเนี่ย ให้แม่ให้พ่อเพิ่นว่าเออกะทิกฐินก็จะเอาไปให้นะคะ ตัวไหนที่กฐินใส่ได้ก็จะใส่มีเสื้อใหม่หมดเลยนะพี่น้อง เป็นเสื้อใหม่หมดเลยเด้อยี่ห้อนี้เด้อ <laughs> แบบดี แบบดีขอบคุณเด้อพี่เด้อขอบคุณนะคะเพิ่นบ่ให้เอ่ยชื่อพี่น้องเพิ่นเพิ่นมาให้เอ่ยนามเนาะค่ะเพิ่นว่าอ่าอยู่เบื้องหลังเนาะค่ะพี่น้องกฐินกะ อ่าโพสต์คลิปเพื่อให้รู้ว่ากฐินขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณเพิ่นเพราะว่าคนเฮาถ้าบ่ ใจประสงค์สั่งต่อกัน ปรารถนาดีต่อกันจะไม่ตามมาขนาดนี้เนาะพี่น้องอันนี้เพิ่นนำมานะแบบบ่ได้นัดหมายเพิ่นมาเลยนะค่ะพี่น้องอืม เนี่ย นะคะ มาเลยแล้วก็เป็นเพิ่นก็มาหากฐินกฐินก็อัดคลิปอัน พี่เน้นเลยนั่นท่องไขอยู่พี่น้องกฐินก็มาได้ถอดนั่นถอดนี่นะคะพี่น้องนี่เด้อนี่นี่เป็นชุดเป็นเซตเป็นคู่ค่ะพี่น้องเพิ่นก็เอาให้พยาบาลนำมาสั่น ยามมามาเพิ่นก็ให้พยาบาลเพิ่นก็ว่าเบิ่งโตเบิ่งหยังแล้วนะคะ นี่ นี่แบบดีพี่น้องมีแต่ตัวงามๆนี่ เห็นบ่พอดีกระถินแล้วนี่บานี้บ่ได้มีมีอันแค่นั้นได้พี่น้องมันมีถุงเท้าด้วย นี่นี่นี่ถุงเท้าเด้อเด้อนี่นี่เพิ่นให้กระถินใส่มันเป็นถุงเท้าเพื่อสุขภาพพี่น้อง เวลาเราใส่แล้วมันมันจะรัดเนาะมันจะรัดแล้วเพราะว่ากระถินน่ะปวดขาเนาะปวดขาปวดตามเส้นตามน่องลงมาปวดมาตามนี้เพิ่นก็เลยเอาเห็นในคลิปมันล่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยเอาถุงเท้าอันเพื่อสุขภาพมาให้ลองใส่ มันจะได้ช่วยกระชับช่วยแบบหลาย ๆ อย่างเพิ่นว่ากระถินกับใส่เนาะพี่น้องขอบคุณได้หลายเด้อที่ที่มองถึงความละเอียด มองละเอียดมากแล้วก็มองถึงจุดที่กระถินเป็นที่แบบใส่ใจทุกอย่างเด้อพี่เด้อขอบคุณได้หลาย ฝากบอก FC ด้วยเด้อค่ะเด้อว่าอ่าที่เพิ่นเอามาให้เนาะกระถินขอบคุณได้หลาย รวมทั้งสิ่งอย่างอื่นที่พี่น้องเคยส่งให้กระถินเด้อผลหมากรากไม้นู่นนี่นั่นกระถินอ่ามีความสำคัญกับทุกคนแหละก็คนที่บ่ได้ให้ก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้อง ให้กำลังใจกระถินกระถินก็มีความสุขแล้วเนาะเพราะว่ากระถินเป็นโรคหลายโรคกำลังใจมันสำคัญมากบอกก็เมื่อย เมื่อยพี่น้องอืมนี่มีเสียไม้ด้วยนี่ แบบดูดี <laughs> อ่ะนี่ใส่นี่พี่น้องเห็นบ่เป็นเสื้อยี่ห้อค่ะพี่น้อง เมื่อยได้แต่ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณคุณพี่ที่เพิ่นมาผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณได้หลายค่ะ ขอบคุณมาก ดีใจเมื่อยพร้อม ขออนุญาตเอ่อเก็บแล้วก็สินอนพักเด้อพี่น้องมื้อนี้ เป็นชึ่งดึงเป็นเป็นชั่วโมงละ <laughs> แล้วแต่มื้อเนาะพี่น้องขอบคุณได้หลายเด้อจ้ะเด้อหลายคนก็ถามว่ามือบวมอันจากอันนั้นเป็นจังไดนี่ค่ะก็ไข้แน่แล้วนี่ไข้แน่แล้วนี่บวมมันนี่ไข้แน่แล้วเนาะค่ะเนาะยุบลงแรงแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้อันร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะความปวดก็ลดลงหน่อยแล้วนะคะ ที่ฉีด